โอเคครับ กลับมาต่อกันเลยกับ Roblox Map My Restaurant นะครับ ใน อี พี นี้ก็จะต่อจากคราวที่แล้วกันเลย ตอนนี้เรายังมี quest ที่ต้องทำต่อก็คือ เก็บตังค์ให้ครบ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เครื่องขายหมากฝรั่ง แล้วก็เสิร์ฟลูกค้าให้ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน แต่ตอนนี้ผมขอข้ามไปตอนที่เสิร์ฟครบแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเลยนะครับ จะครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนละ มาเลยครับ มาเลย โอเค ตอนนี้เราก็ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนละ ต่อไปก็เหลือเก็บตังค์ให้ครบ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย กับซื้อตู้ขายหมากฝรั่ง ตู้ขายหมากฝรั่ง อ่า นี่ไงซื้อได้แล้ว มาซื้อเลย ตั้งไว้ตรงไหนดี อันนี้เราตั้งแล้วเราทำอะไรได้ตู้นี้ เราได้ตังค์ไหม เขาขายหมากฝรั่ง อ่ะ เอาไว้ อ่า ไว้แถวแถวดีจะได้ไม่รก เอาไว้ข้างหน้าเลยไหม หน้าร้านนี้เลย อ่ะ นี้เลย ตั้งแบบลูกค้าใครขากลับหรือว่าขามาเขาจะซื้อหมากฝรั่งก็กดตรงนี้ได้เลย รับออเดอร์ลูกค้าด้วย เก็บน้อยไป เตามันช้าด้วยใช่ไหม ไอ้เตานี้มันไม่ค่อยเร็วเลย เตาอันแรกเนี่ย เตาร้อยห้าสิบไม่ค่อยเร็ว หรือเราจะเปลี่ยนเตาเป็นเตาหกร้อยก่อน เดี๋ยวขายเตาพวกสี่ร้อยห้าสิบ เอ้ย เก้าร้อยห้าสิบทิ้ง แล้วเปลี่ยนเป็นเตาหกร้อย น่าจะเร็วขึ้นเนาะ อ่ะ เชฟเรามีห้าคน เราก็ต้องมีห้าเตางี้ป่ะ ถ้ามีห้าเตางี้เชฟก็เชฟก็จะทำอาหารได้ทุกคน แล้วเราก็เอาเตาอันนี้ไว้ข้างหลัง อย่างนี้ปุ๊บเชฟก็รับมาแล้วก็วิ่งอยู่แค่ตรงนี้ เอาให้มันสั้นลงเดี๋ยว แค่ตรงนี้ โอเค เนี่ยเชฟก็จะวิ่งมาทำงานรับ อ่า มาทำตรงเตาแค่ตรงนี้พอ นี่เราก็เก็บเก้าอี้ออก เราจะขยายขึ้นชั้นสองเลยไหม อ่า ขึ้นชั้นสอง เราก็ต้องกดตรงนี้ เราไม่ต้องเดินไปตรง teleport สามารถ teleport ตรงนี้ได้เลย มาชั้นนี้เดี๋ยวผมทำเป็นไอ้นี่ดีกว่า ชั้นนี้ ฉันทำเป็นโต๊ะยาวๆ เอ้ย อย่างนี้ เออ แล้วลูกค้าเขานั่งอย่างนี้ได้ไหมเคาน์เตอร์เนี่ย เอาเคาน์เตอร์แล้วแบบ นั่ง นั่งนี้ได้ไหมสี่คน งั้นเราก็จัดแบบนี้แหละ ปกติ ระหว่างไอ้ตรงช่องพวกนี้เดี๋ยวเราหาอะไรมาใส่ ตกแต่งไหม ถ้าใครอยากจะให้ผมทำเกมอะไรหรืออยากจะให้เล่น Roblox แบบไหน สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ช่วงนี้ผมก็จะเล่นตัวเกม Roblox สลับกับเกมอื่นๆไปด้วย อ่า ถ้าอยากจะให้แบบรีวิวเกมไหนหรือแบบเล่นพวกเกมอะไรอ่ะ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะ อ่า ตอนนี้โอเค ร้านเราก็จะประมาณนี้ ลูกค้าเข้ามานั่งได้ก็ อ่า ดูดีก็ดูดีอยู่ ถ้านั่งได้ปกติ แต่ตอนเนี้ยปัญหาต่อมาเลยก็คือเด็กเสิร์ฟกับพ่อครัวไม่พอ โอเค งั้นปัญหาที่เราต้องแก้จริงๆก็คือต้อง จ้างเด็กเสิร์ฟกับเชฟเพิ่ม อ่ะ เรามาดูทางซ้ายดีกว่า quest ตอนนี้ยังให้ถึงเก็บตังค์ให้ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย กับซื้อที่ล้างจานให้ครบ สองเครื่อง แล้วก็ unlock ชั้นสาม ชั้นสามราคาเท่าไหร่ สองพันสี่ร้อย เอ้ย สองหมื่นสี่พัน มองไงเนี่ย สองหมื่นสี่พัน โอเค ถ้าจะให้ครบ สองหมื่นสี่พัน ผมต้อง น่าจะต้องเก็บตังค์ไอ้นี่ก่อน ทำตรง quest ทางซ้ายมือให้เสร็จ เก็บตังค์พวกนี้ หลักๆก็ต้องเพิ่ม พวกเด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟกับเชฟ นี่ทำอาหารไม่ทันละ เราต้องมาช่วย เดี๋ยวเราช่วยเชฟทำอาหารก่อน ออเดอร์เยอะมาก พวกเด็กเสิร์ฟเดี๋ยวมันให้มันไปเสิร์ฟเอง เราช่วยเชฟทำกัน อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมปล่อย ปล่อยให้ตัว เชฟอะ เชฟกับเด็กพวกเนี้ยเด็กเสิร์ฟอะ เสิร์ฟอัตโนมัติไปเรื่อยๆ เรามารอดูกันว่าอีก อ่า อีกประมาณ สัก สักยี่สิบนาทีอะ สักยี่สิบนาทีว่าเราจะได้ตังค์กี่บาท โอเคครับ ตัดเลยนะ ยี่สิบนาที แล้วเจอกัน ตอนนี้ก็เล่นได้ อ่า เล่นมาถึงประมาณ ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะครับ เผอิญ Santa Santa มาอีก เนี่ย Santa มาอีกแล้ว โอ้ยี่สิบห้านาที โอเค ถ้าอยากจะให้เกิดเยอะกว่านี้ ต้องหาวิ จะต้องลองหาวิธีให้ Santa เกิดเยอะขึ้น อาจ อาจจะต้องตกแต่ง ถ้าเราตกแต่งเยอะขึ้น Santa น่าจะเกิดขึ้นนะ ลองเอาพวก มีไหม มีอะไรที่มันแบบ ให้ซานตาคลอสเยอะเกิดเยอะขึ้น มีหรือเปล่า นี่ไง snowman ทำอะไรได้อะ อันนี้ไง ต้องเป็นนี่ Santa คุกกี้ เพิ่มโอกาส Santa ที่จะมาเยี่ยม อ่า ร้านอาหารของเรา งานนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ก็ jack-o'-lantern เฉยๆ ไม่มีประโยชน์อะไรป่ะ ตอนนี้ตังเรายังไม่พอซื้อ แต่เราเสร็จ quest ไปแล้วครับ ไอ้หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเราเสร็จไปแล้ว แล้วถ้าซื้อเครื่องล้างจานสองเครื่องใช่ไหมอ่ะ ซื้อไปเลยสองเครื่อง เอ้ย หรือจะซื้อระดับนี้เลย เครื่องล้างจานสแตนเลส เอ้ย แต่เครื่องแบบนี้น่าจะดีกว่ายี่สิบ เก็บได้ถึงยี่สิบเครื่องเลย เอ้ย ยี่สิบจาน เอาเอาเครื่องนี้ก่อนงั้นเอาเครื่อง สามพัน มาสองเครื่อง อ่าเสร็จไปละ เหลือเสิร์ฟลูกค้าสองร้อยคน อ่าผมว่าเอาเครื่องล้างจานไปไว้ที่ชั้นสอง นี่สองอันมาวาง เครื่อง แล้วก็จ้างพนักงานเพิ่ม เอาเด็กเสิร์ฟเพิ่มดีกว่าจ้างเด็กเสิร์ฟ สี่พัน ตอนนี้เราเหลือตังค์สองพันละ เราไปช่วยเขา อ่าเราไปนี่ก่อนเก็บจานตรงนี้ก่อน เออผมเพิ่งเห็นมันมีจานอยู่ตรงมือเนี่ยมันน่าจะเป็นบั๊กปะ บั๊กจานอยู่ที่มือ เนี่ยเดี๋ยวเราวางจานลงอ่ะเนี่ยยังอยู่เห็นป่ะน่ะมือเนี่ย จานอยู่ที่มือ เป็นบั๊กหรือเปล่า เป็นไรเราแบบเหมือนเด็กเสิร์ฟแบบ มีจานอยู่ที่มือตลอดปกติต้องเป็นผ้าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ผ้าไว้เช็ดโต๊ะเช็ดอะไรเป็นไร <laughs> มีจานอยู่ที่มือเฉย อ่ารีบเก็บ รับตังค์รัวๆข้างล่างเดี๋ยวต้องลงไปเอาของที่ได้จากเอลกับซานตาคลอส ลงไปข้างล่างกัน เฮ้ยลูกค้ามาเต็มเลยรับหน่อย มาครับเชิญครับ ไหนอะตังค์ได้ไหมเนี่ยซานตาคลอสอยู่นู่น รถเด็กเสิร์ฟเราเก็บตังค์ไปละ ขอตังค์หน่อย <laughs> ซานตาคลอสครับขอตังค์หน่อยครับ เชฟทำไม่ทันแล้ว นี่ขนาดเพิ่มเชฟแล้วยังไม่ทันเลย ลูกค้าเยอะมาก อ่ะรับออเดอร์ เชิญครับสี่คน ข้างบนว่างเชิญเลย มีสองคน ช่วยเชฟทำอาหาร เนี่ย Santa มาแค่สองครั้งเอง เนี่ยเราอ่าเรามีคนดังมาหนึ่งเซเลบ เซเลบริตี้เออเซเลบริตี้มาหนึ่งคนแล้วก็มียูทูบเบอร์มาหนึ่งคน เฮ้ย ตังจ้าง พอจะจ้างนั้นได้แล้ว เด็กเสิร์ฟเพิ่ม จะเอาเพิ่มไหม เอาดีกว่าอะมาเลยเด็กเสิร์ฟเยอะๆตอนนี้ก็มี quest มาใหม่นะ ซื้อเก้าอี้แปดตัว ถ้าจะเอาเก้าอี้แปดตัว ต้องเป็นแบบเก้าอี้แบบไหนดีแปดตัว ถ้าแปดตัวไม่น่าแพงมาก เดี๋ยวเราเอาเก้าอี้ไว้ด้านบนไหม ขึ้นไปดูชั้นบน เหลือพื้นที่ป่ะ โอ้ยเหลือเพียบเลย ชั้นบนเหลือพื้นที่เพียบ มา วางโต๊ะ มีโต๊ะที่มันจะเพิ่มแบบเพิ่มให้ลูกค้าแบบพิเศษเข้ามาไหมอ่าเอาโต๊ะ ถ้าโต๊ะนี้มันก็วางได้สี่คน เจอเบส เจอเบสจะน่าจะคุ้มกว่าได้เอลมาเลยหมื่นแปด เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเราเราเอาโต๊ะธรรมดาก่อนเนาะ เก้าอี้ เอาเก้าอี้มาแปดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครบ แล้วก็ซื้อโต๊ะมาหนึ่งอัน เด็กเสิร์ฟเราจะทำงานทันไหมเนี่ย อุตส่าห์จ้างมาตั้งเยอะ อ่า อ่า เดี๋ยวซื้อ ซื้อโต๊ะมาเพิ่มหนึ่งอัน ตอนนี้เรามีเด็กเสิร์ฟทั้งหมดสิบคนแล้วนะ เลเวลเก้าปลดล็อกยังไม่ได้ ตอนนี้เราเลเวลแปดใกล้เก้าแล้ว เราช่วยนี่ก่อนเก็บตังค์ดีกว่า ช่วยเก็บตังค์นะครับ รับออเดอร์ เอ้ย เลเวลเก้าแล้ว ใช้ได้ ใช้ได้ เลเวลเก้าแล้ว เลเวลเก้าก็ปลดล็อก เราก็จ้างพนักงานได้เพิ่มหนึ่งคน ตังค์ถึงแล้ว จ้างเชฟได้เพิ่ม อ่า มีเขาบอกให้ซื้ออะไรนะ stove stove นี่คือ อ่า นี่ปะ เตาปะ stove ได้เป็นเตา เอาเตาแบบแพงๆเลย ได้ทำอาหารเร็วๆ เฮ้ย นี่มันเตาคู่ เตาหัว เตาคู่นี่มันน่าจะเร็ว ทำได้ ทำได้ทีละสองอันเลยปะ เตาสองหัว อ่า เดี๋ยวเอา เอา เอาสแตนเลสก่อน เฮ้ย เอา โอเค quest เสร็จละ เนี่ย ได้หนึ่ง อ่า quest quest ได้หนึ่งไม่ใช่เสร็จดิ คืบหน้า เออ แค่คืบหน้า ได้หนึ่งเตา ลงไปข้างล่าง ชั้นล่าง วางเตา อ่าเตาที่ซื้อมาอยู่ไหน นี่ เฮ้ย Santa มาอีก เฮ้ยดีดีดีอ่ะเดี๋ยวเก็บไปก่อน เอานี้ออก เอ้ยเดี๋ยวนะเอาเอาไปใกล้ๆเชฟ ใกล้ๆเชฟตรงนี้ แล้วก็เอาเตานี้ออก จะเป็นเตาที่ดีกว่านี้หน่อย อ่ะเตาดำก็ได้อ่ะ คุมตีไปนี่เตาดำ อ่ะนี่เป็นเตาแบบธรรมดาไป เอาไปไกลเอาแบบให้มันห่างจากเชฟ เชฟจะได้หาเตาดีๆใช้ก่อนเฮ้ยหรือว่าเชฟเขาก็ใช้มามั่วเลยวะ เอ้ยเดี๋ยวผมว่านี่ดีกว่าเอาเตาให้มันพอดีกับเชฟดีไหมเชฟจะใช้เตาที่มันดีแบบดีๆเตาที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องกดใช้ ตอนนี้เรามีเชฟกี่คน เชฟ เรามีหนึ่งสองสามสี่หก เรามีเชฟอยู่หกคนใช่ไหม ก็หกเตาพอที่เหลือไม่ต้องเอาเพิ่ม ที่เหลือก็เก็บไป ให้เชฟทำอย่างเดียวเลย เราตอนนี้เรามีเตาสีดำอยู่สี่เตา แล้วก็เตาสแตนเลสหนึ่งอันเป็นห้าเตา เราเอาเตาขาวไว้อันเดียวพอ อย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็เก็บเตานี้ออก อ่าแล้วก็หาเฟอร์นิเจอร์มาวาง อ่ามาวางเป็น ไม่ต้องวางก็ได้ว่าอย่างนั้นเอาเอาเคาน์เตอร์ไม้อะเคาน์เตอร์ไม้ตกแต่ง อ่าตกแต่งซะหน่อย อย่างนี้แล้วเดี๋ยวนี่เชฟใช้เตานี้เสร็จแล้วดึงออก แล้วก็ขายเตาพวกนี้ทิ้ง ยังแต่ยังเออเอาออก อ่าเชฟก็ใช้เตาดีๆแล้ว เราเป็นเด็กเสิร์ฟอย่างเดียว ขึ้นไปชั้นสอง เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไปหาซานตาคลอสด้วย ซานตาคลอส อยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยไงตังเพียบ เก็บแล้วเก็บแล้ว เก็บตังเก็บตัง หาลูกค้าเชิญเลย อิ่มยังซานตาคลอสอะเฮ้ยหรือว่าเขายังไม่ได้อาหาร เมนูที่สั่ง ให้ซานตาคลอสโกรธนะรีบรีบเสิร์ฟเร็ว รีบเสิร์ฟ อันไหนเมนูซานตาคลอสสั่ง เด็กเสิร์ฟเสิร์ฟไม่ทันแล้วลูกค้าเยอะเกิน ได้ไหมเนี่ย เด็กเสิร์ฟ ทุกคน เสิร์ฟอาหารทันหรือเปล่า หรือผมจะลดลดโต๊ะลงดิ เอาให้มันน้อยลงแต่ว่าเป็นโต๊ะที่มันแพงขึ้นเดี๋ยวต้องเดี๋ยวเก็บตังค์ให้พอแล้วอัปเกรด เอ่อก่อนนั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนเตาก่อนไหม quest ให้ซื้อเตาสามเตาเดี๋ยวซื้ออีกอันหนึ่ง เอาเป็น เตาสแตนเลสอ่ะได้หนึ่งเตาครบ สามเตาแล้ว เราก็จะเหลือ อ่า unlock ชั้นสามเก็บตังค์ให้ครบสามหมื่น แล้วก็เสิร์ฟลูกค้าสองร้อยห้าสิบคน สองร้อยห้าสิบคนโอเค เดี๋ยวต้องรอเสิร์ฟลูกค้า ลงไปชั้นล่างไปวางเตา อ่าลงมาละเตาอยู่ไหน วางเตา ไปเก็บเตานี้ก่อนนี้ไม่ใช้แล้วเปลี่ยนเตาเปลี่ยนเชฟเป็นเตานี้ ดีกว่าเร็วกว่าเยอะเลย คือตอนเนี้ยเด็กเสิร์ฟอะเสิร์ฟไม่ทันละ แล้วถ้าเราแยก แยกเชฟอะ แยกเตาไว้ข้างบนเนี่ยเชฟจะเขาขึ้นไปทำงานปะ เออถ้าเราแยกไว้ข้างบนเนี่ยตอนนี้เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟเสิร์ฟไกล หรือว่าเราจะนั่นดี เราก็จะไออะไรไงนะ ทำให้เด็กเสิร์ฟเสิร์ฟเร็วขึ้นอ่ะมีวิธีไหม เด็กเสิร์ฟ จะจ้างเพิ่ม เออจ้างเพิ่มเลยก็ได้ไหมจ้างเพิ่มเลย เนี่ยเราต้อง พัฒนาร้านอยู่แล้วเอาแบบ เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่เด็กเสิร์ฟสิเมื่อกี้กดผิดอ่าไม่เป็นไรงั้นก็ต้องใช้อยู่แล้วเราเพิ่มเชฟมากลายเป็นกลายเป็นเจ็ดคน โอเคครับผม วันนี้ก็คงต้องพอกันแค่นี้แล้วนะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ แล้วตอนนี้ผมจะเปลี่ยนเวลาอัปโหลดคลิปจาก หกโมงเย็นเป็นตอนเที่ยงวันนะครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปไหนก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะ ตอนนี้ผมกำลังตัดคลิป เอ่อ จะมีคลิป Meet Your Maker ที่ตัดใกล้เสร็จแล้ว ถ้าอยากให้ทำเกมไหนหรือเล่น Roblox Map ไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ